ทีมงานตรวจสอบข่าวกันจ้าละหวั่นเหมือนกัน
อืม
โดยเฉพาะเรื่องของช่องอานม้า
ค่ะ
เพราะมีข่าวโดยเฉพาะพวกอินฟลูเอนเซอร์พวกเพจดังๆเนี่ยบอกเฮ้ยมันมีความเคลื่อนไหว
ใช่ค่ะ
มันมีการเคลื่อนทัพเคลื่อนกำลังพลจากทางฝั่งนู้นฝั่งเราก็เคลื่อนขึ้นไปด้วยจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
อืม ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวไปดูกันก่อนเราตรวจสอบให้คุณผู้ชมแล้วมีหลายเพจที่มาลงด้วยกันนะครับ อันนี้เพจ
ใช่
ไทย Military News
ค่ะ
ช่องอานม้าอุบลราชธานีมีรายงานทหารกัมพูชาเสริมกำลังจำนวนมาก ยังมีอีกหลายคนครับเอกภพสายใหม่ต้องรอดก็โพสต์ด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
นี่บอกพื้นที่แจ้งมา
อืม
ช่องอานม้าอุบลสถานการณ์ไม่สู้ดี
ค่ะ
ทหารเขมรยกโขยงกันมากว่า
ค่ะ
40,000 ทหารไทยกำลังทยอยขึ้นมาเช่นเดียวกัน รวมทั้งเพจของจักริดแต่งตั้งซึ่งก็เป็นกู้ภัยจิตอาสาชื่อดังนะครับ
ค่ะ
ที่ก่อนหน้านี้ก็เข้าไปช่วยนำรถพยาบาลไปในพื้นที่ที่มีการปะทะกันโพสต์แบบนี้
ค่ะ
ช่องอานม้าอุบลมีรายงานทหารกัมพูชาเสริมกำลังกันขึ้นมาตลอดแต่เหตุการณ์ยังปกติ
ค่ะ ค่ะ
บางเพจนะครับ พูดอย่างมีนัยยะคุณผู้ชมนี่ชายนิรนาม มดปลวกเริ่มทยอยรวมตัวเกาะกลุ่มกันไว้ให้ดีๆเวลาฉีดไบก้อนได้เก็บซากกันไม่ลำบาก
ค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมเวลาเจอโพสต์แบบนี้เข้าไปเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้สถานการณ์การหยุดยิงมันก็เขาเรียกคลี่คลายไปเนาะ
เหมือนจะนิ่ง
เหมือนจะนิ่งมัน
แต่ระยะสั้นๆน่ะ2-3 วัน
แต่ยังก็คงมีพวกกระแสข่าวเรื่องของ
ค่ะ
ทุ่นระเบิดอย่างเงี้ย
ใช
ที่มัน่เกิดเป็นประเด็นอีกครั้งหนึ่งทหารไทยบาดเจ็บไปอีก3 หนึ่งในนั้นขาขาด
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับก็เลยกลายเป็นคนก็กลับบ้านแล้วก็รู้สึกว่าฉันกลับไปฉันจะปลอดภัยไหม
ค่ะ
แต่ไม่กลับก็ไม่ได้มัน10เกือบ20 วันแล้วอะ
17ได้นะ
17 วัน
ค่ะ
นะครับก็เลยกลับบ้านกลับช่องกันไปแต่หลายคนวันนี้เราสัมภาษณ์มาเขาก็ยังไม่ได้สบายใจนะ
อืม
บ้านช่องไม่รู้จะมีระเบิดฝังอยู่หรือเปล่านะฮะบางบ้านก็อยู่ไม่ได้กลัวสถานการณ์บางคนบอกแต่อยากกลับแล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวกลับไปอยู่ศูนย์ใหม่ไม่เป็นไรคุณผู้ชมช่องอานม้าก่อนนะเนี่ยถ้าเป็นภาพตามนี้นะครับตามที่คุณผู้ชมเห็นมันเกิดความตึงเครียดขึ้นมาสักเมื่อวานเมื่อวันซืนนี่เองฐานไทยเขานำรั้วลวดหนามไปขึงใช่ไหมตอนนั้นน่ะแล้วมีฐานเขมรเข้ามารื้อไงฮะ จนฐานไทยเนี่ยต้องขู่นะออกไปนะ มีพื้นที่ประเทศไทย
ค่ะ
ไม่อย่างนั้นยิงนะครับและเหตุการณ์ก็สงบลงฐานไทยก็เลยเอารั้วลวดหนามเนี่ยเข้าไปวางไว้เหมือนเดิมนะครับเพื่อไม่ให้ทางฝั่งกัมพูชานั้นเข้ามาลุกล้ำอธิปไตยเรา
อืม
อันนี้เรายึดแผนที่1:50,000นะ
ค่ะ
ทางโซเชียลกัมพูชาเองเขาก็โพสต์คลิปด้วยเช่นเดียวกันคุณผู้ชมดูแล้วกันเนี่ย เป็นคลิปแบบเนี้ย
ค่ะ
รถถังรถหุ้มเกราะอะไรลำเลียงกันมาต่อเนื่องนะครับคือเหมือนกับเป็นการเคลื่อนย้ายกำลังอะ
อืม
เคลื่อนไปไหนก็ไม่ทราบแต่ข้อตกลงที่มาเลเซียมันไม่ได้แล้วไง
คือไม่ให้เคลื่อนย้ายอ่ะ
ไม่ให้เคลื่อนย้าย
ค่ะ
ใช่ไหมไม่ให้เติมไม่ให้เขาเรียกว่าหยุดยิงแล้วต้องหยุดเดิน
อยู่ที่ไหนอยู่ตรงนั้น
ถูก
ค่ะ
ไม่ให้เติมใครอยู่อะไรก็อยู่กันไปแต่ว่าตึงกำลังก็ว่ากันไปอย่ายั่วยุ
ค่ะ
มีการตั้งกรรมการเข้ามาในแต่ละฝ่ายก็ว่ากันไปแบบนี้นะครับแต่คลิปนี้มีทั้งเหมือนกับรถทหารขับผ่านพื้นที่การเกษตรเชื่อว่าอยู่แนวชายแดนนะฮะแล้วก็มีการเคลื่อนกำลังจากเหมือนกับในพื้นที่เมืองด้วย ตรวจสอบมาล่าสุดครับคุณผู้ชมฮะคนในพื้นที่อุบลราชธานีออกมายืนยันนะครับว่าสถานการณ์ที่ช่องอานม้าตอนนี้ทุกอย่างยังสงบอยู่ยังปกติอยู่นะครับก็คงต้องรอคำยืนยันจากทางกองทัพแหละ
ใช่ค่ะ
ว่าคลิปทางฝั่งเขมรที่เคลื่อนกำลังพลนั้นมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่
ค่ะ
แล้วมีกำลังพลประมาณ 40,000 นายของเขาเนี่ยเคลื่อนกำลังมาแถวๆช่องอานม้าหรือเปล่านะฮะตอนนี้ก็ต้องตรวจสอบข่าวกันอย่างใกล้ชิดนะ
ค่ะ ใช่ค่ะแต่พอมันมีกระแสข่าวแบบนี้คนที่อยู่ใกล้พื้นที่เขาก็อดจะหวั่นใจไม่ได้นะคะไม่อยากจะให้มีการปะทะกันอีกแล้วเพราะว่า
ครับ แต่ทางเพจทหารหลักๆอย่างกองทัพภาคที่2ก็ยังไม่มีอะไรนะ
ค่ะ ก็ยังไม่ได้พูดอะไรนะคะแต่ว่าเหล่าบรรดาเอ็นฟูที่เขาบอกว่าเขามีคนที่อยู่ในพื้นที่แจ้งมาเขาแจ้งมาแบบนี้ให้เตรียมตั้งรับนะคะ
ยังไม่มีอะไร ครับ